ในช่วงเย็นของวันเนี้ย
อ่า
จะมีนัดสำคัญนิดนึง
นะ
จะมีการอ่าใช่แข่งขัน
คณะฟุตบอล เออฟุตบอลไทย
ค่ะระหว่างไทยกับเกาหลีใต้นะคะก็จัดขึ้นที่สนามราชมังคลานะคะแถวแถวหัวหมากบางกะปิแถวแถวนั้นแล้วแถวนั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วฝนก็จะตกประจำด้วยเพราะว่าติดติดกับลาดกระบัง
นะ ครับ ราชมัง นะ ครับ ครับ อ่าหลาย
วันนี้อากาศแถวนั้นจะเป็นยังไงคะเผื่ออ่าคนที่แบบว่าจะไปดูจะได้มีการเตรียมตัวได้ค่ะ
คน ตอนนี้ก็หลายคนก็ให้ความสนอกสนใจนะครับก็หลายคนก็อาจจะไปจับจองแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าช่วงกลางวันยังร้อนอยู่นะครับแต่ว่าบ่ายๆเนี่ยช่วงสักบ่ายสองบ่ายสามก่อนเกมจะขึ้นเพื่อเริ่มเนี่ยน่าจะมีฝนเข้ามาบ้างนะครับเมฆยังเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในช่วงที่แข่งขันก็เข้าใจว่าจะไม่มีฝนนะครับมาอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับอาจจะมีอยู่สองช่วง
อืม ค่ะ
นะวันนี้ก็คือเช้าเนี่ยยังเป็นลมใต้ลมตกเฉียงใต้ที่ยังมีความชื้นดีอยู่ นะครับฝนก็จะมาช่วงบ่ายนะบ่ายสองบ่ายสามอาจจะมีแต่ว่าก็ไม่ได้หนักนะคุณรถก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรก็ไม่ถึงกับจะต้องเตรียมขนาดนั้นนะนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็มีทั้งร้อนนะครับแล้วก็อาจจะมีฝนบ้างนะครับเล็กน้อย
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าฝนที่เกิดขึ้นเราเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นน่าจะเป็นหลังเที่ยงคืนนี้ก็อาจจะเป็น จากอิทธิพลของมวลอากาศอย่างที่ว่าเนี่ยลงมาอย่างที่ภาพที่เราเห็นเนี่ยเนาะเช้าที่น้องโจมาแสดงเนี่ยก็เป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นตัว L นี่คุมอยู่นะครับขณะนี้ก็อากาศร้อน หนึ่งพันสิบ นะครับแล้วก็มีโผล่มาแล้วนี่ก็คือตัวมวลอากาศเย็นนะครับแต่ว่า center เขาไม่ค่อยแรง หนึ่งพันยี่สิบหก เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเริ่มแผ่ลงมาทางซีกตะวันออกทางตอนบนของเวียดนามแต่ก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่ มวลเนี่ยจะลงทะเล
อืมค่ะ
ลงทะเลเพราะว่าอาจจะสู้ความร้อนไม่ได้เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายๆเนี่ยจะเป็นลมใต้ทั้งหมดทั้งคอลัมน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความชื้นดีนะครับการยกตัวดีว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นถ้าผู้ที่จะไปชมที่สนามนี้ต้องเตรียมตัวยังไงคะต้องมีร่มต้องพกร่มไปไหมคะ
ครับ ก็อาจจะร่มทั้งร่มกันแดดนะนะได้ดีทั้งสองอันเลยนะร่มกันฝนด้วย
แล้วก็กันฝนด้วย ค่ะ
นะไม่ต้องถึงถึงขนาดใส่เสื้อกันฝนมั้งนะ
ถ้า <laughs> ถ้ามีนี่จะมีแบบอ่าลมกระโชกแรงไหมคะ
ก็ก็น่า ในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีมีเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงแรกนะครับแต่ก็ดูแล้วจากดูดูความชื้นดูการยกตัวแล้วก็น่าจะเป็นฝนเล็กน้อยเนาะก็ไม่ถึงถึงกับเป็นอุปสรรคนะครับน่าจะชมได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ